ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ริดใบออกให้หมดนะครับ เพื่อเป็นการจะได้มองเห็นกิ่งเนาะ จะเปลี่ยนกระถางให้น้องด้วย จะได้ลดการคายน้ำด้วย ตัดไปเรื่อยๆ ตัดจนเมื่อยนั่นแหละ เมื่อยแล้วก็หยุด แค่นี้ก็เห็นแล้วมั้งนี่ มือใหม่นะครับ รากไม่สวยนะต้นนี้ เพราะว่าไม่ได้ทำรากไว้นะครับ จะแบ่งให้เป็นชั้นๆไว้นะครับ บิดตาไว้รอนะครับ พี่ๆที่มีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ เพราะว่าก็เป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งหัดทำนะครับ ส่วนยอดข้างบนก็ต้องรอดูกิ่งกันต่อไปนะครับ ค่อยตัดทดค่อยว่ากันอีกทีนะครับ รากตรงนี้เขาสั้นนะครับ แต่เขาไม่ตายนะครับ ก็เลยจะต่อให้เขาขาดไปนะครับ รอให้รากเขาออกก่อน ตรงนี้ก็เป็นกิ่งหลังแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเลี้ยงเป็นยอดต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โซฟา